ไข่เจียวในตำนานอ่ะกินข้าวเด้พาไปกินขนมครกกินข้าวสิกินไม่รู้ว่ากูไม่แดกขนมครกทำไมไม่แดกขนมครกกูินมองปนอาราโน่แรกอีเกิร์ดอิตาโบฮูบายน้องขเนียระบัตโมนี่น้ำมูดสลอมเันข้าวจำซีกับจำสิ่ซีดูกองเธอเธอละเนี่ยแม่ยืนโหดหามมัน ติ๊กโมโ h บัดคือตัวของตัวของสไตล์ตัวตามกี้าเฮ้ยผมนทบานบอลเลยติ๊กเยตื่นตนีอแบบขาการเกี้ันไขเียวในนาน อ่ะกินข้าวต่อพาไปกินขนมครกกิน <mean> ข้าวเสร็ีผมว่าไม่แดกขนมครกทำไมไม่แดกขนมครกกินกะทิ